ประเดิม
แหวน
ฮะ
แหวน
โอ้โหแหวนเวิร์นชั่วโมงนี้ก็เฮ้ย แหวนเวิร์นชั่วโมงนี้ ตบกระจุยกระจายหมดเนี่ย
แหวน พูดถึงไซส์นี้ก็ทำเค็มก็ได้เนี่ยนะ
อืมโถเนี่ยกำลังแหมแดดเดียวอ่ะ
แบบแดดเดียวเออ
เป็นไอ้เหยื่อไอ้อ่ะกับแก้มอย่างดี
พี่เดี๋ยวเทียมแข็ง
ไม่ต้องที่หรอกไปอืม
ผมเท
แว้นนะ
แว้น
<laughs> แว้นแว้น
ทำไมแว้นจะ ดึงคันโจกนะฮะ
หิ้วเลยวะ หิ้วเลยยกฟุบหนึ่งสองสาม ฟุบ มามาพอ
อืมไอ้เหี้ยไม่ทันเลย
ไม่ทันไม่ทันยังไงยังไง
ใส่แดกเลย
โอ้โหปลาอะไรวะ
<laughs> คืดคาดคืดคาดกระต่ายขูดกระต่ายขูด
ไม่ทันเลยใส่แดกเหยื่อไปแล้ว
โดนครับเสียมิดโดนอีกแล้ว ตามหาปลาเค็ม <laughs> เค็มจริงๆอ่ะ ยกอ่ะ เพิ่งตีเบ็ดออกไปกูเล้าอ่ะ ฟึบโอ้โห แม่งเอ้ยตัว อันนี้ก็เล็กเกิน
ก็ได้พี่
ระวังเข้ากองอย่างเดียวอ่ะ มันอยู่ใกล้กอง เสียงหวานเสียงหวาน
ว้า
มีไซส์ไหม
ต้องมีโลสองโลอะไรมั้งดึงออก
นึกว่าสวายบ่อ
ดึงมาเลย โอ้ อะไร เย็นโลของโลตรงไหนวะ
โลสองโล เบรกมันหวานไปหรือเปล่า โอ้แม่งอมมิดคอเลยอะ ถ้าใช่ควายนี่
ดึงออก
บูดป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 ูด
น้ำหนักมันก็บอกเลยนะ ตัวน่าพอพี่เอกว่ะดู
อุ้ยใหญ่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 กว่าหน่อย หิ้วเลย อุ้ย อืม ใช้ได้ไซส์นี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว อันนี้ปลากินพ่อ เสียงมันหวานนะ
ปลาสวายบ่อเปล่า
ขนาดเกี่ยวกลางตัวดิ้นไปดิ้นมาจะขาดนะ กุ้งกับตัวน่ารัก
ชู้มาเลยครับมานี่มานี่มานี่ยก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 
โถ่
ไม่ได้วัดนะเนี่ยตัวนี้
หรือว่ามันกินตอนไหนไม่รู้เรื่อง เอาลุก
กี่ตัวเลยวะเนี่ย
โลอยู่นะ
ลงได้นะ ลงทันนะ ลงทันป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ใหญ่ป่ะ ไม่ใหญ่ หิ้วเลย เอาขึ้นก่อน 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 ขึ้นยังพี่ละ
ฮะ
ขึ้นยัง
ปล่อยไหม
นะเปิดหน้าลอกนะ เปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอก
นี่มาแล้ว
เปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอก เปิดเลย เปิด เปิด เปิดหน้าลอกเลย เละเทะ <laughs> ตักดีๆไม่ชอบ จะเอาปลาทู จะเอาปลาทู
เอาตัวเอาตะกั่วออก
โอ้โหเหี้ยแดกซะลึกเลย
พี่เอก
ตักดีๆไม่ชอบ จะเอาปลาทู
เออตัวนี้ไปหน้า
เออ
เนี่ยครับ แหมอันนี้อะไรเนี่ย
แต่อยากออกไปตกปลาใหญ่กับหาวมากกว่า แต่ลมแม่งมาไว อืมแม่งวิ่งกลับไม่ทัน
หัวเรือเหนื่อยอ่ะ เขียวแล้วอ่ะ Fish fish อันไฟเอลเกีย
ครับ
มันกินกุ้งนี่หว่า แล้วให้เราไปนั่งจิก
ถ่ายคลิปอ่ะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
ตายกูอีกว่าวะเนี่ยเฮียเบาเลยว่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว
ไปเลย
ตายกู
<laughs> เกี่ยวตามาเลยอ่ะ
ไซโล โอ้ใช่แล้ว
หิ้วเลย ใสนี้ต้องยก
ทอดน้ำปลา
ฮะ
ทอดน้ำปลา
อืม
จิ้ม ซีฟู้ด
แต่ถ้ามันสลัดอะสลัดหัว สลัดปุ๊บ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 อ่ะ รู้ รู้ว่ามันสลัดอ่ะ น่า
โอนมาเลย
โอ้โห โอ้โห นี่ไม่ต้องวัดเลยเนี่ย อืม น่าจะเจอดงเข้าไปแล้วเนี่ย <laughs>
นี่ก็ตัวเบลอเลยนะ
นี่ไงจริงด้วย น่าจะเจอดงเขาแล้วล่ะเนี่ย ออกอาละวาดอย่างเงี้ย
วัดไม่ติดจะ เปล่า
เดี๋ยวนี้เดียวมันแค่ประถาแล้ว
เอาเลยหิ้วเลย หิ้วเลย
ดิ้นไปดิ้นมา
เรา
ตัวเล็ก
เรา ยกเลยครับ เหงือกเกือบฉีกอะ
ปลาสวายอะดิ
หมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีกุ้งตกแล้ว หมดแล้วร้อยตัว ข้างกะเพราเอาไปแดกหมด ร้อยตัวหมดเลยวันนี้แม่งเป็นไปได้ไงไม่รู้
อ้าวเหี้ยหลุด
ปลาใหญ่มักหลุดเสมอ ขอ
ตอนไหนวะ อืมคิดหา เดี๋ยวไม่ลากเลย โอ้พี่
ได้ปะ ทำอะไรกันวะ <laughs> เอาพ่อถือไว้กัน
กินไม่ได้เลยนะ นั่นมันเพิ่งจะกินเมื่อกี้แหละตอนที่ขับเรือ
อืม ว่าขวดหายไปไหนพ่อยกยกขอถ่ายรูปนะ ยก
ต้องจับเอ็นดึงขึ้นหน่อยของขาว
ระวังนะระวังนะ
จับเอ็นดึงขึ้น จับท้องมันดิ แต่มันไม่ติดปากกัน
ติดอะไร มันติดอะไร
ข้างไง ถ้าติดปากก็มีน้ำหนักแล้วติดข้าง
กุ้ง โอ้อันนี้ใช้ได้ อันนี้ก็ ทั้งงามเลยกุ้งหมด แต่ตัวอย่างนี้หน่อยนะ ตัวแม่ง งามล่ะทีเนี้ย เหยื่อหมดเนี่ยปัญหา
เหลือจิก
ฮะ
จิกอย่างเดียว
จิกยังไม่แดกเลยเนี่ย
ถวายวัดหรือเปล่าน่ะ
<laughs> ใส่ใส่เสื้อโล้สำเภาด้วย มายัง
เดี๋ยวปากไม่สัก
เออถ้าตัวอย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะ
อืมลงปากแล้วคอขี้มันเก่ง
เข้าคอ
ช่างปลาแม่งเลยเนี่ยเหี้ย สภาพแบบเนี้ย โอ้โหเด็กแว้น
หิวเลยครับหิวเลยรีบยกรีบยกรีบยกหนึ่งหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง
ฮะ ขาก็ขาก็ได้ เฮ้ยเอาขาลูกช้อนนั่นน่ะ
ฮะ
นั้นขาดนั่น
ไหนพ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไหนซาบิกิเหรอ
แต่ไม่กี่
เฮ้ยซาบิกิขาดขาดเอาเอาสวิงให้หน่อย
นู่นน่ะ
อุ้ย เออตัวนู้นใช้ได้
ไปไหนเนี่ย แน่นอนจริง
เบ็ดขาดไว้ตัวหนึ่ง
หลบนิดนะครับ นี่ พอพอได้ทอดครับวันนี้ มาในช่างเหมา พอได้ทอด ยี่สิบกว่าตัว อันนี้มีอะไรปะเนี่ย โอ้โห ไอ้ที่เหยื่อหมดเพราะอันนี้ใช่ไหม
แดกเลยไอ้ไอ้ไอ้หากระต่าย
<laughs> ไอ้ที่เหยื่อร้อยตัวหมดนี่ก็เพราะไอ้นี่นะ โหไม่งั้นได้เพียบ ครับ หมายแตก แตกเป็นที่เรียบร้อย
ปกติมันจะจมอยู่ใช่ไหม
มันจะจมอยู่ครับ โอ้ แม่งอยู่กลางหมายเลยอะ นี่หมายเรือแตกนี่หมายแตกแตกเรียบร้อย ลอยขึ้นมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวใครวิ่งชนทำไงวะเนี่ย มีเชือกด้วยนะเนี่ยข้างล่างอะ โหใหญ่มาก มีเชือกลงไปถึงข้างล่างนู่นเลยอะ คงจะเป็นอวนอวนใครหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยสายยังใหม่ๆอยู่เลยดูดิ เชือกยังใหม่ๆอยู่เลยอะ เนี่ยเรือจมละหมายแตกอย่างเงี้ย แตกแน่ ดูสายดิโอ้โห นู่นนะ ยาวลงไปถึงข้างล่าง วิ่งกลางคืนใครวิ่งมาชนละเละเลยเนี่ย หมายแตกแตกเรียบร้อย เชือกก็อยู่ข้างล่างด้วยอย่างยาวเลย เบลุ่มเลย วิ่งเรือระวังกันด้วยนะครับกลางค่ำกลางคืน มีเชือกด้วยแต่ไม่ไม่ไม่น่าจะไปไหนมั้งเนี่ย นะเพราะมันติดเชือกนะ เรียบร้อยหมายแตก แตกหมายแตก หมายแตกแล้ว